ทหารคนนี้ไม่คิดอะไรแล้วนั่งลงต่อหน้าผู้ก่อการร้ายกินสเต็กอร่อยๆ ปรากฏว่าเขาเห็นด้วยกับเฉาเหยินเหล่าเฉา คือรอจนกว่าเขากินสเต็กเสร็จจึงเปิดเผยตัวตนของเขา เห็นทหารกินอันเดียวไม่พอเฉาเหยินให้สเต็กของเขาอีก ไม่เคยคิดว่าหนีนิวจะฉวยโอกาสนี้เพื่อตอบโต้และฆ่าเขาเหล่าเฉาโกรธจัดสั่งให้ลูกน้องลากตัวเขาออกจากโต๊ะอาหาร แล้วทุบตีจนอาเจียน ฉันเริ่มจะชอบแกแล้วสิ จัดการมัน ทำร้ายจะอ้วก และด้านของหวนย่านผิงที่น่าเศร้ายิ่งกว่า เผชิญหน้ากับการทรมานของศัตรู ไม่คิดว่าเขาจะหัวเราะหนักขนาดนี้ สิ่งนี้ทำให้ศัตรูโกรธเคือง ต่อมาเปลี่ยนเป็นน้ำแร่ขวดใหญ่ขึ้น ให้เขาสัมผัสได้ถึงความรู้สึกสำลักน้ำ เผชิญกับการทารุณที่โหดร้ายเช่นนี้ หวนย่านผิงยังคงปิดปากของเขาไว้ คนต่อมาคือซ่งไขพี่ ได้เห็นผู้ก่อการร้ายที่โหดเหี้ยมต่อหน้าต่อตาเขา ไม่คิดว่าเขาจะขอแบบนี้ ไอ้ตัวนั้น ถ้าเก่งจริงก็ดวลกับเล้าจือสิ หมาหมู่อย่างนั้นแล้วจะสู้ไปเพื่ออะไร ใครอยากจะดวลกับมันล่ะ ซ่งไขพี่ถูกมัด ทุบตี ฟกช้ำ และถูเทียนหลงก็ทุกยิ่งกว่า โดนแขวนไว้สูง ชายสวมหน้ากากขอให้พูดชื่อของออกมา แต่ไม่คิดว่าถูเทียนหลงจะพูดตรงๆว่าฉันคือเจ้าเนยของแก ทั้งสองเอาท่อนไม้ตีซ้ำๆ คนสุดท้ายคือฮาทันกวาง เป็นคนที่น่าสงสารที่สุดในบรรดาพวกเขาทั้งหมด เขาโดนผูกติดกับเก้าอี้ไฟฟ้า ช็อตเขาช้ำๆจนตาเหลือกไปมาชายสวมหน้ากากเห็นเขาไม่ยอมอ่อนข้อสักที จึงนำถังซินยี่ไปข้างหน้า ชายสองคนพากันฉีกเสื้อนอกของเธอโดยตรง ถ้าฮาทันกวางปฏิเสธที่จะยอมจำนน แล้วคุณจะต้องเห็นแฟนของคุณถูกทำร้าย ในวินาทีสุดท้าย ฮาทันกวางก็ยอมมอบตัว แต่เขาขอกอดถังซินยี่ก่อนเขาจึงจะยอมพูด ชายสวมหน้ากากก็ตกลงตามคำขอของเขา จึงแก้มัดให้เขาไม่คิดว่าฮาทันกวางเพราะไม่ต้องการให้ถังซินยี่ได้รับอันตราย จึงบีบคอเธอตั้งใจจะฆ่าเห็นว่าสถานการณ์เริ่มไม่ดี พวกยามรีบลากตัวเขาออกไป ตอนนี้ฮาทันกวางจึงเข้าใจ ที่จริงนี่เป็นแค่การฝึกซ้อม แต่อยากเป็นทหารหน่วยรบพิเศษตัวจริง ก็จำเป็นต้องได้รับการฝึกฝนที่โหดเหี้ยมเช่นนี้ นี่เป็นประตูสุดท้ายสำหรับพวกเขาในการเข้าสู่ทีมเซลแดง ฟ่านเทียนเล่ยพูดกับอีก5คนที่เหลือ ตั้งแต่เลิกเป็นพรรคพวก พวกเขาก็ถูกไล่ออกแล้ว และอีก5คนที่เหลืออยู่ภายใต้การทำมานอันโหดร้ายของศัตรู แต่ยังคงไม่ยอมแพ้ พวกเขาคือทหารที่แท้จริง ก็หมายความว่าพวกเขาทั้ง5ได้กลายเป็นสมาชิกของหน่วยปฏิบัติการพิเศษเซลแดงแล้วหวนย่านผิวกลับมาแล้ว ไม่ได้การแล้วหวนย่านผิงกลับมาแล้ว ไม่ได้การแล้วนี่เป็นชายคนหนึ่งที่มีประโยชน์มาก แค่ยืนปรากฏตัวอยู่กลางหมู่บ้าน คือบ้านทุกหลังก็รีบปิดและล็อกทันที แม้แต่ชายชรากระดูกหักก็สามารถลุกขึ้นได้ทันที เขาเป็นราชาป่าเถื่อนที่มีชื่อเสียงมาก หวนย่านผิง หลังจากที่เห็นหวนย่านผิงกลับมา ป้าก็รีบไปหาตำรวจท้องที่ เมื่อเห็นเช่นนั้นก็รีบยกมือคำนับตำรวจทันที ดีมาก กองทัพเก่งมาก สอนคนได้จริงๆ เป็นเด็กดีขึ้นแล้วนี่หวนย่านผิวที่ไม่ทำอะไรที่กลายเป็นคนดีอย่างกระทันหัน แถมยังยอมรับความผิดพลาดในอดีตอย่างกล้าหาญ ป้าเห็นหวนย่านผิงที่ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง แล้วตะโกนเรียกชาวบ้านดังลั่น ปลดปล่อยทหารหวนย่านผิงกลับมาแล้ว ออกมานี่เร็วเข้า ออกมาเร็วๆ เห็นทุกคนตื่นเต้นมากแบบนี้หวนย่านผิงก็ขอโทษทุกคนสำหรับความผิดพลาดในอดีตของเขา แล้วเขาก็กลับไปบ้านของเขา มองไรฝุ่นกลบบ้านทั้งหลัง ญาติญาติอยากช่วยทำความสะอาด แต่หวนย่านผิงบอกว่าอยากอยู่ที่นี่คนเดียว เพื่อคุยกับคุณยายผู้ล่วงลับของเขา ในเวลานี้ซ่งไขพี่และถูเทียนเลยไปถึงหมู่บ้านนี้ แต่หาบ้านของหวนย่านผิงไม่เจอ กำลังเตรียมจะตะโกน ไม่คิดว่าป้าคนนี้จะมาพูดต่อหน้าทั้งสองคนหวนย่านผิงมีคนกำลังตามหาคุณ ทั้งสองเห็นแล้วรีบวิ่งไปถาม ไม่คิดว่าป้าจะเล่าเรื่องราวในวัยเด็กของเขาทั้งหมดให้ฟัง ต้องบอกว่าเป็นเด็กดื้อคนหนึ่งจริงๆ หายากใน 500 ปีเชียวนะ ต้องใช้เวลา 500 ปีกว่าที่คนเช่นนั้นจะปรากฏตัวเลยเหรอ มีประโยชน์จริงๆ อันตราย อันตราย ไปกันเถอะหวนย่านผิงกำลังทำความสะอาดข้าวของ เห็นสหายสองคนมาถึงที่ รีบลากเข้าบ้านโดยตรง เพื่อช่วยทำความสะอาดบ้าน ญาติญาติยังมีความกระตือรือร้นมาก เอาข้าวต้มมาให้ทั้งสามคนเยอะมาก แถมยังคอยชมเชยเขาที่โตเร็วมาก ขอบคุณกองทัพที่ปลดปล่อย ให้ลูกที่ดีกับเรา คุณไม่รู้หรอกว่าเขาเคยสนแค่ไหน ตอนที่ทั้งสามกำลังกินข้าวกันอย่างมีความสุขฮาทันกวางเอาเหล้ามา2 ขวดส่งขายพี่กำลังจะเปิดแต่ถูกถูเทียนเล่หยุดไว้ก่อน กลับกลายเป็นว่ากำลังจะกลับบ้านเกิดไปหาลีหนีหนิวดื่มด้วยกัน รอจนกว่าพวกเขาจะกลับไป ถังซินยี่ก็มาที่หมู่บ้านนี้ ไม่คิดว่าป้าจะบอกว่าเธอเป็นแฟนสาวหวนย่านผิงทำให้ถังซินยี่ประหลาดใจเล็กน้อย บอกว่าจะไปหาเพื่อนที่นั่น
去找什么战友？
อยู่ไกลจึงหนีไปแล้ว หลังจากรู้ว่าหาทันกวางเดินทางกลับบ้านเกิดเพื่อตามหาลีนีหนิว เธอจึงรีบตามไป และตอนนี้หนีหนิวกำลังเล่นเกมกับชุยเฟิงอยู่ ในชีวิตนี้คนที่ฉันต้องการจะแต่งงานมากที่สุดคือ คุณไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้น คุณไม่ต้องการแต่งงานกับฉันเหรอหนีหนิว ฉันเอง ฉันเอง ยังเป็นฉันเอง พวกเขาคือ นักรบ ทั้งสี่คนอุ้มหนีหนิวขึ้นแล้ววิ่งไป แล้วโยนเขาลงทะเล นี่อาจเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดสำหรับเหล่าสหาย ณ ตอนนี้ที่ทุกคนกำลังสนุกสนาน จากนั้นถังซินยี่ก็ขับรถมาที่นี่ คนที่เหลือที่เห็นสิ่งนี้รีบออกจากที่นั่นไปอย่างรวดเร็ว แล้วซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ ปล่อยให้ทั้งสองคนได้เจอกันเป็นการส่วนตัว ไม่คิดว่าถังซินยี่จะลงมือทันที แต่